อ่ะกิน2 เม็ดบัดเดียวเลยแล้วก็ดีแหละอ่ะกินแล้วก็ดีคิดคล้ายละอ่ะกิน
เพิ่นเป็นไข้ได้จักมื้อแล้วนี่โอ้จนเซ็น
สามมื้อสี่มื้อ
3-4 มื้อแล้ว
โอเคกินยาแล้วเด้อดีอกดีใจเนาะมาฮอดมาถึงแล้วเด้อขอขอบคุญขอบคุณแทนพี่น้องพอตรงเรื่องหลายๆเนาะทางครอบครัวของทางแม่ดอกไม้เนาะแล้วก็เอื้อยบ๊อบบี้
บุญคำนำสู่เด้อลูกเด้อสาธุอนุโมทนาบุญแม่เห็นพวกลูกนะลงเฟซอ่ะว่าโอ้ยเนาะ
โดย
โดย
กันดานถามว่าพวกลูกบ่มีความอดทนนะไปบ่ฮอดบ่ถึงเด้อลูกเด้อสาธุ
คือกัน
อายุดีมีแฮงขนาดไหนแล้วก็สิได้บอกให้มาอีกมาหา
แม่ดอกไม้เนอะ โดย
โอ้เลย
ได้มาฮอดบ้านสมหวังเหนือเนาะท่านผู้ชมที่ว่ามาเฮือนแม่ดอกไม้ตอนนี้ได้มาเอาเครื่องบริจาคไปให้พี่น้องเผ่าตองเหลืองแต่ว่า
ที่ว่าไปเห็นก่อนนั่น
ลูกสาวเพิ่นได้จัดเครื่องบริจาคไว้ให้เนาะเอ้ยบ๊อบบี้ตอนนี้เพิ่นอยู่ประเทศไทยเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไทยก็มีเสื้อผ้ามีเกิบมีกะอาหารการกินเนาะตอนนี้แม่เพิ่นกำลังต้อนรับทีมงานเราเดี๋ยวจะเอาเครื่องเนี่ยไปบริจาคให้พี่น้องเผ่าตองเหลืองเนาะท่านผู้ชม
อันนี้ครอบครัวของแม่นี่นะ
โดย
ศรัทธาและเป็นนางบ๊อบบี้ผู้เป็นลูกสาวนี่แล้วห่างไว้ให้ได้พูดแหละ
เอ้ยบ๊อบบี้เพิ่นไป
แม่ละและอันนี้เลยเป็นครอบครัวหนึ่งอีกอันนี้เท่าเพชรสมัยกับนางวงคำซาวอันนี้นะ
โดยนี่แม่ชื่อยังไหม
แม่ซื้อดอกไม้ลูก
โอ้แม่ดอกไม้บ้านอย่างก่อนเนี่ย
บ้านสมหวัง
ขอบใจแล้ว
บ้านสมหวังเหนือ
เมืองหาดทรายฟอง
เมืองหาดทรายฟองเนาะได้มาเอาเครื่อง
บุญคำนำสู่เด้อลูกเด้อสา
โดย สาธุ
ธุอนุโมทนาบุญแม่เห็นพวกลูกนะลงเฟซอ่ะว่าโอ้ยเนาะ
โดย
กันดานถามว่าพวกลูกบ่มีความอดทนนะไปบ่ฮอดบ่ถึงเด้อลูกเด้อสาธุ
คือกัน
อายุดีมีแฮงขนาด
แม่ดอกไม้เนอะ
ไหนแล้วก็สิได้บอกให้มาอีกมาหา
โดยเดี๋ยวเราเอา
ถึงที่ดีพวกลูกเนี่ยอดทน
เครื่องไปบริจาคให้พี่น้องเผ่าตองเหลืองเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปกับแม่เพิ่นเฮือนแม่ดอกไม้เนาะอันนี้ทีมงานบ่าวบุญนำแล้วก็
สา
บ่าวสุกทราเวลแล้วก็ทีมงานไอเตียงคำเนาะมื้อนี้เดินทางมานำกันเนาะ
ซื้อบุญน้ำบอกแม่สิเอาน้ำมา
ว้านี่นะมีเกิบมียาและมีอาหาร แล้วก็มีเสื้อผ้าเนาะท่านผู้ชมโอ้หลายนี่ไอ้บ๊อบบี้เนาะแม่ดอกไม้เพิ่นจัดเตรียมไว้ให้พี่น้องเผ่าตองเหลืองเฮาท่านผู้ชมแค่ก็แค่ใจไหม
มาฮอดมาถึงแม่ดีใจไทยขนาดว่าไปฮอดมาถึงตัวจริงเสียงจริงเลย
ตัวจริงเสียงจริง
ใจเอาแท้เอาบ่คิดว่าสิได้พบจักเม็ดได้บ่ฝันเลยนะลูกแต่แม่ฝันเลยแม่คิดว่าพวกลูกคือสิบ่ได้มาหลายกว่าเห็นแต่ยังได้กับสิติดตามอยู่นี่แหละมื้อใดเขาเจ้าสิขึ้นมากระทางไว้ว่ะ
โดย
คือคุ้ม
มันดีใจแล้วเนาะคือว่า
โอ้มาเบิด
อันนี้เป็นเฮือนแม่ดอกไม้เพิ่นเนาะเพิ่นขายเครื่องเสื้อผ้าเนาะท่านผู้ชมแต่ว่าพี่น้องทางเวียงจันทน์น่ะได้ผ่านมาทางบ้านนั้น บ้านสมหวังห้อม5เนาะ หน้าโรงเรียนไสปัญญาก็มาอุดหนุน เสื้อผ้าอาหารแม่เพิ่นเนาะเพิ่นก็เป็นคน ใจบุญสุนทานเป็นนักบุญผู้หนึ่งเนาะท่านผู้ชม นี่เนาะพิกัด หน้าโรงเรียนไสปัญญาเนาะท่านผู้ชมห้อม5บ้านสมหวัง เมืองหาดไซฟอง นครหลวงเวียงจันทน์เป็นร้านขายเสื้อผ้าเนาะท่านผู้ชม ร้านแม่ดอกไม้ถือว่าลูกสาวเพิ่นได้ กาเกียมเครื่องให้ทีมงานเฮาไปบริจาค ให้พี่น้องเผ่าตองเหลือง
บ้านนั้นน่ะบ่มีผู้ใด
ให้บุญค้ำนำสู่พวกลูกเด้อ
โดยขอบใจ
สุขภาพแข็งแรงเด้อเทื่อหน้าเทื่อไหนให้มาพ่อมาถึงกันเด้อ
โดยมีโอกาสจะได้มาแวะเยี่ยมยามเนาะแม่เอาขอบใจ
ว่าบ่ได้มานะก็มาคันว่าแล้วได้กายมันอยากมาหาอีแม่โทรหา
โดย
น้ำเป็นลูกแม่กันเด้อลูกเด้อ
ขอบใจแม่เด้อสิได้เดินทางต่อไปไสยะเลยเด้อบัดนี้ ไปยังนี่ทิศ
โอ้นี่มันเขาจี้กับขนม
ซื้อมาได้ไสนี่
มาแต่เวียงพุ่นแหละ ไปให้ลูกๆเพิ่น
เขาจี้มาแต่เวียงจันทน์เนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวว่า ต้นน่ะ ลูกหลานเฮาตองเหลือง โต
ทั้งตองเหลืองตองเขียวมาบัดนี้
เรียนหนังสือล่ะ
โอ้เรียนหนังสือได้นี่เนาะ
ตั้งตองเหลืองตองเขียว
โต
อ้าวซอรี่เด้
ตอนเฮามายังกันนั่งอยู่ในตู้อยู่
เอาคนกินแล้วเด้อ
เครื่องนุ่งกับบ่มี
ยัง แฟนเครือเขาอยู่เนาะสองคนเนี่ย
9 เดือน กินฮอด
ท่านผู้ชมที่เคยติดตามคลิปจากช่องวิถีชนบทตั้งแต่เริ่มต้นเนาะอันนี้คือ เด็กน้อยเผ่าตองเหลือง ที่แขนเครือเขาเนาะ
ขอบใจเด้อ
โหจักขอบใจ
ลูกเต้ามาลูก
เด็กๆไปเข้าโรงเรียนหมดแล้วหน่อย
ว่าวิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะ ได้รับการศึกษาเนาะท่านผู้ชมเนาะ กำลังเรียนหนังสือได้เนี่ยเนาะ
ใส่สาวลีนะเขาบอกได้เคยเห็นเป็นเท่าไหร่
ว่าแล้วมันกินในร่วมกันมันก็บ่ฮู้เลย
กำลังเรียนหนังสือเนาะท่านผู้ชมถือว่า วิถีชีวิตก็ได้เปลี่ยนแปลงไปตอนนี้ก็เด็กน้อยก็ได้เริ่มได้รับการศึกษา ตอนนั้นยังอยู่ในป่าเนาะตอนทีมงานเราไปพบ เดี๋ยวนี้เริ่มทันสมัยแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวก็ดีใจเนาะ คนนี้ไพ่หรอ
สองคนนี้ฮะเลือกชื่ออยู่บ่
โอ้ยบ่เอาหรอก
เอา โชว์บ่เอาได้
มีไอเตียงคำไอต้อยไอ้น้ำผู้เราก็กัน
บ่รอจนฮือแหละ
นะ บ่รอจะคนตาย
ตายโลด
ตายโลด
ซ้ำแต่เฮายังบ่ผ่านนะ
บ่ผ่านได้เนี่ย
รอผู้เบาเทิงนี่
ผู้เบาอยู่เรื่องพุ่น ຫຼໍ່ໄດ໋ ສ່ຳອ້າຍຕຽງຄຳຍັງບໍ່ຫຼໍ່ຢູ່.
ບໍ່ຫຼໍ່
<laughs> ຕາຍໂລດ.
ທຳມະດາເນາະ ທຳມະດາ.
ນີ້ ໂອ້ຍ ເບິດເມືອງນີ້ກໍມີແຕ່ອ້າຍອະ ອັນນີ້ເມືອງນາກາຍນະ ຍັງບໍ່ຫຼໍ່ຢູ່.
ນາງລີເນາະ ພີ່ນ້ອງເຜົ່າຕອງເຫຼືອງ. ອັນນີ້ເພິ່ນອອກມາເບິ່ງລູກເພິ່ນເຂົ້າໂຮງຮຽນເນາະ.
ເອີ ຜູ້ນີ້ຫຼໍ່.
ອ້າວ ສະບายดีท่านผู้ชม ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ.
ແຕ່ວ່າຄລິບນີ້ເຮົາຊິມາມອບເຄື່ອງບໍລິຈາກ ໂດຍ ທີ່ວ່າມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຈາກທາງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ໂດຍ ເມືອງຫາດຊາຍຟອງເນາະ.
ເຈົ້າ.
ບ້ານສົມຫວັງ ກໍຄືຄອບຄົວ
ຂອງ
ແມ່ດອກໄມ້ກັບເອື້ອຍບອບบี้ ໂດຍ ແລ້ວກະຄອບຄົວທ່ານນັ້ນ
ເພັດສະໄໝ
ເພັດສະໄໝ ກັບ
ແລ້ວກໍ
ນາງວົງຄຳຊາວ
ວົງຄຳຊາວເນາະ.
ຖືວ່າເພິ່ນກໍມີນ້ຳໃຈມອບເປັນເສື້ອຜ້າ ເປັນເກີບ ເປັນອາຫານຈຳນວນໜຶ່ງເນາະ ໂດຍ ແລ້ວກໍມີຢານຳບໍ່?
ແມ່ນ ຢາປົວພະຍາດ
ຢາປົວພະຍາດ ຈຳນວນ
ຢາປົວໄຂ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເດ້ ແມ່ເຖົ້າມີເພິ່ນກຳລັงເປັນໄຂ້ເລີຍເດ້ນີ້.
ພໍດີເລີຍເນາະ.
ໄປໃຫ້ປ້າບຸນນຳໄປໃຈເບິ່ງເຄື່ອງເນາະ.
ໂອເຄ
ແລ້ວກໍມອບເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ເຄື່ອງໄດ້ມາຮອດມາເຖິງແລ້ວເນາະ.
ເລີ່ມຈາກມື
ທ່ານຜູ້ຊົມ.
ໂອ້ໂຫ <laughs> ນີ້ຕົ້ນໆກ່ອນ ເທິງໆກ່ອນ. ອັນນີ້ກໍຄືເຄື່ອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ໄດ້ຮັບການຊ່ວຍເຫຼືອຈາກພີ່ນ້ອງທາງວຽງຈັນເຮົາເນາະ ກໍຄືທາງແມ່ດອກໄມ້ເນາະ ແລ້ວກໍທາງ
ເອື້ອຍບອບบี้ເນາະ ລູກສາວເພິ່ນນັ້ນ.
ອັນນີ້ຂໍອະນຸຍາດຖອກເລີຍເນາະ.
ຖອກເລີຍ ມີເສື້ອຜ້າເນາະ.
ຮອດແລ້ວເນາະ. ໂອ້
ໂອ້ ໄດ້ມາຮອດມາເຖິງເດີ ອັນນັ້ນ ແມ່ດອກໄມ້ ເອື້ອຍບອບบี้ ແລ້ວກໍທ່ານເພັດສະໄໝກັບທ່ານນາງວົງຄຳຊາວເນາະ.
ໂດຍ
ທີ່ໄດ້ມອບ ນີ້ ທີມງານເຮົາກຳລັງມາມອບ. ຕົວນັ້ນກະ
ອັນນີ້ເປັນມຸ້ງພີ່ນ້ອງເນາະ.
ມີມຸ້ງ
ມີມຸ້ງ
ບອກໃຫ້ເພິ່ນຮູ້ກໍໄດ້ແຫຼະ ຜ້າຫົ່ມ
ມີມຸ້ງ ມີຜ້າຫົ່ມ ມີສິ້ນ ມີໝອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຄື່ອງກັນໜາວພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຜ້າເຊັດໜ້າເນາະ.
ໂດຍ ຜ້າເຊັດໜ້າ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນໝີ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ມາຮອດມາເຖິງເພິ່ນແລ້ວ. ເພິ່ນວ່າ ເພາະວ່າຍັງມີຫຼາຍໆທ່ານທີ່ວ່າຍັງຢູ່ປ່າພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າຈະອອກມາເນາະ.
ດຽວເຮົາຈະເອົາໄວ້ນີ້ກ່ອນ ມອບລວມກ່ອນເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາຊິມອບເປັນລວມ
ມອບລວມນັ້ນແຫຼະ.
ມີຫຍັງ ປາກະປ໋ອງ
ປາກະປ໋ອງ ມີເກີບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ນີ້.
ໂອ້ ເກີບໃໝ່ເລີຍເດ້ນີ້ ເພິ່ນໃຫ້
ໂອ້ ເນາະ. ງາມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນນະ. ໂອ້
ຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ ເອື້ອຍບອບบี้
ນີ້ ແລ້ວ
ແມ່ດອກໄມ້
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ພິເສດເນາະ
ທ່ານເພັດສະໄໝ
ຢາປົວພະຍາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢາປາບພະຍາດເນາະ.
ດຽວຊິໃຫ້ບຸນ ເພາະອັນ ບ່າວບຸນນຳເປັນຜູ້ເອົາໃຫ້ກິນ ເປັນຜູ້ແນະນຳ ເພາະວ່າເຮົາຈະບໍ່ໃຫ້ກິນແບບໂລເລເນາະ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າເຮົາຕ້ອງມີຜູ້ກຳກັບ.
ໂດຍ ນີ້ຢານີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຜງໜຶ່ງບັກແພງເດ້ດຽວນີ້ນະ ຖ້າເປັນເງິນກໍບັກຫຼາຍແສນແລ້ວນີ້ເນາະ. ກໍຖືວ່າດີອົກດີໃຈເນາະ ມາຮອດມາເຖິງແລ້ວເດີ. ຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນແທນພີ່ນ້ອງເຜົ່າຕອງເຫຼືອງຫຼາຍໆເນາະ ທາງຄອບຄົວຂອງທາງແມ່ດອກໄມ້ເນາະ ແລ້ວກໍເອື້ອຍບອບบี้ ແລ້ວກໍ
ທ່ານເພັດສະໄໝ ແລ້ວກໍເອື້ອຍວົງຄຳສາວເນາະ.
ໂດຍ ເອື້ອຍວົງຄຳສາວເນາະ. ຮອດມາເຖິງແລ້ວ ມາ ແມ່ເຮົາມີກິນເລີຍເນາະ.
ກິນເລີຍ.
ພໍໄດ້ກິນເຂົ້າມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕ້ອງເອົາ
ເອົາຢາໃຫ້ເພິ່ນກິນກ່ອນ ເປັນໄຂ້ບໍ່?
ມາ ມາເລີຍ ແກະກ່ອງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງນ້ຳເດ້ ມີນ້ຳບໍ່? ເບິ່ງ ອັນ ຕິກ ເອົານ້ຳມາເດ້. ກິນໄດ້ດີວັບເລີຍລະນີ້.
ໃສ່ຈອກໃຫ້ເພິ່ນ.
ຊິຢາບໍ່ແມ່ນຕິ?
ກິນສອງເມັດບາດດຽວເລີຍ ແລ້ວກໍດີແຫຼະ. ກິນແລ້ວກໍດີ ເຮັດໄຂ້ລະ. ກິນ.
ເອົານ້ຳໃຫ້ເພິ່ນ.
ຢາກິນ ຢາພະຍາດຕິ ຄືເຮົາກິນ ແກະກິນຈ່ອຍໝົດ.
ໂອ້ <laughs> ອັນນ້ອງກິນຜູ້ດຽວ ນ້ອງກິນຢາແບບຜູ້ໃດເອົາມາໃຫ້?
ນ້ອງໄປຊື້ກິນຄົນດຽວ.
ເອົາເລີຍ
ຫຍ້ຳກິນເລີຍເນາະ.
ໃສ່ນ້ຳເລີຍ.
ເພິ່ນເປັນໄຂ້ໄດ້ຈັກມື້ແລ້ວນີ້? ໂອ້ ຈົນເຊັນ.
ສາມມື້ ສີ່ມື້.
ສາມສີ່ມື້ແລ້ວ.
ໂອເຄ ກິນຢາແລ້ວເດີ.
ຍັງເມັດໜຶ່ງກວ່ານຳເພິ່ນນະ.
ໃສ່ເບິ່ງ. ໂອ້ ບໍ່ ກິນມັນໝົດ ກິນມັນໝົດ ຄັນບໍ່ກິນໝົດແລ້ວບໍ່ດີ. ກິນໝົດເລີຍ. ເອີ
ບໍ່ຫຍ້ຳກໍໄດ້
ບໍ່ຫຍ້ຳກໍໄດ້ ກືນເລີຍ ເອົາ ກືນເລີຍ ເອົາ ກືນເລີຍ ກືນເລີຍ ກືນເລີຍ.
ໂອ້ ນະ ບໍ່ເຄີຍຂອນ
ຫຍ້ຳແລ້ວມັນຂົມ ກືນເລີຍແລ້ວມັນບໍ່ຂົມ.
ດີແລ້ວບັດນີ້ ເພາະວ່າເຮົາຈະໄດ້ຫາກິນ
ເປັນເວລາໄດ້ເນາະ.
ທຸກໆ 4 ຊົ່ວໂມງພີ່ນ້ອງ ຈະໄດ້ກຳກັບດີແລ້ວທີ່ເຮົາມາເຖິງອີກແລ້ວເນາະ. ກໍຖືວ່າພໍດີເລີຍເນາະ.
ປັບອີ່ເລີຍ ປ້ອນຢາປັບອີ່ເລີຍ.
ຄືວ່າມື້ແລງເນາະ ເຮົາຈະຄັດໂມງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ຖືກຢູ່ 15 ໂມງກັບ 53 ໄລ່
4 ໂມງເລີຍ
ໄລ່
ໜ້າຈະປະມານ 8 ໂມງ 9 ໂມງແລງຈຶ່ງໃຫ້ກິນອີກ.
4 5 6 7 ໂອເຄ 7 ຫາ 8 ໂມງ ມື້ແລງເຈີກັນກິນຕື່ມ ແລ້ວກະ ເພາະວ່າມັນ ໂອ້ຍ ດີອົກດີໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ ຫຼາຍເຕີບເລີຍເນາະ.
ໂອ້ ພີ່
ຖືວ່າສິ່ງສຳຄັນເລີຍ ຢາປົວພະຍາດ.
ແມ່ນໆໆ ສຳຄັນ
ຖືວ່າຫາຍາກໄດ້ຢູ່ກາງປ່າເນາະ.
ແມ່ນໆ ໂອ້ ຂໍໃຫ້ຄອບຄົວຂອງເພິ່ນເນາະ ພວກທ່ານຈົ່ງມີແຕ່ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ລ່ຳລວຍທຸກຢ່າງເນາະ.
ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍ.
ຊ່ວຍພີ່ນ້ອງເຜົ່າຕອງເຫຼືອງໃນຄັ້ງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເນາະ ຂໍໃຫ້ໄດ້ກັບຄືນມາເປັນຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າເດີທ່ານ ສາທຸເນາະ. ຖືວ່າ ໂອ້ຍ ດີທີ່ເຮົາມາທັນເນາະ ທິດເນາະ.
ແມ່ນໆໆ.
ຊັ້ນນີ້
ລູກເຮົານີ້ກໍເຮັດໄຂ້ສາມມື້ສີ່ມື້ ກິນຢາເຊີໄປຊື້ສັກໝໍມາກິນເຊົ້າ
ເນາະ.
ໂອ້ໂຫ ໄປຊື້ຢາແລ້ວເດ້ດຽວນີ້ເນາະ.
ກໍເບື່ອຍ.
ເອີ ເພິ່ນຮູ້ໄປຊື້ຢາແລ້ວດຽວນີ້.
ອ້າວ ກໍ ຮາກ
ຮາກຄືກັນ.
ນຶກບົວ ນຶກບົວ ນຶກບົວ.
ແມ່ຍ່າວ່າ ໂອ້
ອີຈັນເພິ່ນບໍ່ໄດ້ສົນຫຍັງເດ້ ເພິ່ນນັ່ງເຊີຍໆຢູ່ <laughs> ບໍ່ຕິງເລີຍ.
ກິນເຫຼົ້າທີ່ເຊົ້າ
ໄດ້ເນາະ ຂອບໃຈເພິ່ນໄດ້ບັດນີ້ເນາະ ກະພໍເນາະ ໜ້າຈະຈົບຄລິບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ.
ໂດຍ.
ຈັ່ງໃດກໍຝากຕິດตามช่อง
BN ຊາວລາວເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ຊ່ອງບ່າວບຸນນຳເອງເນາະ.
ຕິດຕາມຊີວິດ ເກາະຕິດ.
ບໍ່ ແມ່ນໆໆ
ເກາະຕິດ
ຈະເກາະຕິດທຸກຢ່າງ ເພາະວ່າຄືວ່າເນີ້ຍ ໄທເຮົາເປັນທີມງານດຽວກັນເນາະ ແຕ່ວ່າບ່າວຕ້ອຍ ອ້າຍຕຽງຄຳ ເພິ່ນຢູ່ໄກ
ຢູ່ໄກ
ເກືອບຢູ່ພາກໃຕ້ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ເດີນທາງກໍໄປເປັນ ແມ່ນເປັນມື້ພຸ້ນແຫຼະ ຈຶ່ງຮອດ
ເບິດມື້ໜຶ່ງ.
ເປັນມື້ຮອດແລ້ວກະຈັ່ງຊັ້ນ ບ່າວບຸນນຳໄດ້ຢູ່ໃກ້ຊິດ ກະຈະໄດ້ເບິ່ງການເຄື່ອນໄຫວ ນັບແຕ່ວ່າເປັນເຈັບເປັນໄຂ້ຫຍັງຕ່າງ ກໍຈະໄດ້ອັບເດດທັນເຫດການນະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ຝາກດູແລ ຝາກເຂົ້າໄປຕິດຕາມຊ່ອງບ່າວບຸນນຳແດ່ເດີ
BN ຊາວລາວ. ໂອເຄ ໂອເຄ.